ห้างมาร์เก็ตวิลเลจหัวหินซ้อมดับเพลิงสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้มาใช้บริการค่ะ
ที่เราไม่คาดฝัน
วันที่ 8 สิงหาคม 2567 นายพลกิจ พงษ์ไรศิลป์ นายอำเภอหัวหิน มอบหมายให้นายกิตติชัย ศรีทองช่วย ปลัดอำเภอหัวหิน พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พันตำรวจโทกิตนเรศ อารักษ์รุ่งพงศ์ สารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหัวหิน ร้อยตำรวจเอกอภิวิทย์สนใจ รองสารวัตรป้องกันสืบสวนท่องเที่ยว 2 กองกำกับการกองบังคับการท่องเที่ยว 3 นายระวีโรจน์แถมมีสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขต 3 หัวหิน นายอมรเทพอ่วมมีเพียรผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน และนายสมจิตไวยดาบที่ปรึกษาด้านอัคคีภัย ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน ร่วมสังเกตการฝึกซ้อมระงับอัคคีภัยและอพยพหนีไฟ ที่ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน โดยมีการจำลองสถานการณ์พบเหตุไฟฟ้าลัดวงจร ภายในร้านค้าที่อยู่ชั้น 3 ภายในศูนย์การค้า เจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยเข้าระงับเหตุด้วยการดับไฟรูปแบบต่างๆ ทั้งถังดับเพลิง เคมี และการใช้น้ำ พร้อมค้นหาผู้บาดเจ็บเพื่อให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลและนำส่งโรงพยาบาล รวมถึงขั้นตอนการอพยพพนักงานและนักท่องเที่ยว ที่อยู่ภายในศูนย์การค้าออกนอกอาคารเพื่อความปลอดภัย นายอมรเทพอ่วมมีเพียรกล่าวว่า ทางศูนย์การค้าของเราได้ฝึกอพยพหนีไฟปีนี้เป็นปีที่ 18 เนื่องจากศูนย์การค้าของเราเปิดมาประมาณ 18 ปีแล้ว เราต้องฝึกซ้อมทุกปี ในแต่ละปีเราก็จำลองเหตุการณ์ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ หรือการช่วยเหลือร้านค้า ช่วยเหลือลูกค้าไปในมุมต่างๆของศูนย์การค้า เราก็วางแผนเปลี่ยนแผนไปทุกปี เพื่อให้เกิดความชำนาญของเจ้าหน้าที่ของศูนย์การค้า ลูกค้าและร้านค้า เวลามาเที่ยวศูนย์การค้าจะได้มีความปลอดภัยในทุกจุดทุกพื้นที่ของศูนย์การค้า ปีนี้เราให้ความสำคัญเรื่องของการป้องกันอัคคีภัย ในด้านที่เกิดขึ้นจากความประมาท ไม่ว่าจะเป็นประมาทของร้านค้าหรือประมาทของลูกค้า เราพยายามจะเน้นเรื่องนี้ เพราะเนื่องจากว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา ล้วนเกิดจากการขาดการตรวจสอบอุปกรณ์และตรวจสอบพื้นที่ แต่ปีนี้เราจะเข้มข้นในเรื่องนี้ให้มากๆ เนื่องจากว่าหลายๆที่ของศูนย์การค้าทั่วประเทศหรือโรงแรมต่างๆ เรื่องพวกนี้มีความสำคัญ เนื่องจากของเราเองเปิดมา 18 ปีแล้ว เราก็อยากสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว ร้านค้า และผู้ประกอบการ เมื่อมาเที่ยวมาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน จะมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับ
ก็ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหินนะครับก็ได้ ฝึกซ้อมอพยพหนีไฟปีนี้เป็นปีที่ 18 นะครับเนื่องจากศูนย์การค้าเนี่ยเปิดมาประมาณ 18 ปีแล้วนะครับเราฝึกซ้อมทุกปีนะครับแล้วก็ในแต่ละปีเนี่ยเราก็จำลองเหตุการณ์การที่เกิดเหตุเพลิงไหม้หรือการช่วยเหลือร้านค้าช่วยเหลือลูกค้าเนี่ยไปในมุมต่างๆของศูนย์นะครับแล้วก็ วางแผนเปลี่ยนแผนไปทุกปีนะครับเพื่อให้เกิดความชำนาญของเจ้าที่ของศูนย์เอง แล้วก็ลูกค้าเองร้านค้าเองเนี่ย เวลามาเที่ยวศูนย์นะครับได้มีความปลอดภัยในทุกจุดทุกพื้นที่ของศูนย์ครับแล้วก็ปีนี้เองเราให้ความสำคัญเรื่องของการป้องกันอัคคีภัยนะครับในด้าน ที่เกิดขึ้นจากความประมาทไม่ว่าจะเป็นประมาทของร้านค้า หรือประมาทของลูกค้า หรือประมาทของเจ้าที่เองเนี่ยเราพยายามจะเน้นเรื่องนี้ครับเพราะเนื่องจากว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยล้วนแล้วเกิดจากการขาดการ ตรวจสอบอุปกรณ์และตรวจสอบ พื้นที่นะครับแต่ปีนี้เราจะเข้มข้นในเรื่องนี้ให้มากๆครับเนื่องจากว่า หลาย ๆ ที่ของศูนย์ค้าในทั่วประเทศหรือที่อื่นเนี่ยที่โรงแรมต่างๆเนี่ยก็จะเรื่องพวกนี้มีความสำคัญเพราะเนื่องจากของเราเองเนี่ยเปิดมา 18 ปีแล้วนะครับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนตลอดเวลานะครับทดแทนตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอยากสร้างความมั่นใจนะครับให้กับนักท่องเที่ยวให้กับร้านค้าให้กับผู้ประกอบการเนี่ยเมื่อมาเที่ยวหัวหินมาร์เก็ตวิลเลจเนี่ยมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับ